สะออนนำข่อยบ่พี่น้อง สะออนบ่ สะออนบ่ นี่ นี่ ฝนตกก็ได้กินเห็ดเนาะ คักหลายคักหลายแน่ เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งเสานั่น กำลังออกใหม่ๆ สรุปแล้ว ถ้าฝนตกอากาศบ่ฮ้อนแฮง ข่อยก็สิได้กินตลอดเลยเห็ดหูหนูนี่ อันเว้าเรื่องว่าพี่น้องว่าบ่เคยเห็น โอ้ย ข่อยก็แต่เห็นปีนี้ล่ะพี่น้อง มึงนี่ ข่อยแต่เคยเห็นปีนี้ล่ะ หลายคักหลายแน่ มึงนี่พี่น้อง ปีแรกที่ว่าข่อยไปพ้อ บ่ได้ตั้งใจไปพ้อ ไปเก็บดอกไม้ก็เลยไปพ้อ ว้าย เห็ดหูหนูตัวนี้ เห็นแต่เบิ่งวิดีโอนำพี่น้องเนาะ มาที่นี่ก็เลยมาพ้อก็เลยเอาไปกินกับเห็ดหูหนูอีหลี ตอนแรกพี่หานว่าบ่ให้กินคักบ่เด้ ลาวให้ซิมเบิ่งซื่อๆ ลาวย้าน แบบนี้ก็เลยกินแล้วว่าเห็ดหูหนูคักๆ ตัวซั่นดอก จั่งค่อยว่าได้มาหาเก็บนี่ แสดงว่ามันออกแต่โดนนี่ล่ะพี่น้อง แต่เฮาบ่ฮู้จักซื่อๆ อยู่บ้านเฮาก็ยังบ่ฮู้จักเนาะ สดๆ ในป่าอุดมสมบูรณ์เนาะ บ้านเพิ่น พวกเจ้าว่าบ่ ข่อยละว่าอุดมสมบูรณ์เด้ ยามเห็ดเผิ้งก็เห็ดเผิ้ง ยามหน่อไม้ก็หน่อไม้ อ่อนซ้อนอยู่เด้ เพราะว่าหยังเขาบ่หากินคือบ้านเฮา อันนี้ก็มีแต่ข่อยกินเด้นี่ในป่าเนี่ย ข่อยบ่พ้อว่าสวนป่านี่บ่ได้สวนคน ย่างสวนคนไทยเก็บจักเทื่อ มีแต่ข่อยในป่า เห็นบ่ กล้องเขาก็สิว่าเนาะ กล้องที่ว่าอั่นเขาดักสัตว์ไว้เนาะ เบิ่งสัตว์เนาะ เขาก็สิว่า เขาก็สิว่าเฮ็ดหยัง แต่ว่าข่อยอธิบายใส่กล้องไว้แล้วว่าข่อยมาเก็บเห็ดหูหนู บ่ให้เขาสงสัย เฮาบ่ได้มาเฮ็ดผิดหยัง เฮาเก็บเห็ดหูหนูแม่นบ่พี่น้อง เฮาก็อธิบายในกล้องเลยแหล้ว อธิบายในกล้องเลย ให้เขารู้ แล้วก็บอกว่ากินได้พร้อม คือแชมปิญองนัว เขาขาย พุ้นน่ะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ย่างเซาๆ ไปซื่อๆ เด้นี่ เห็นบ่ อันเมืองนอกเขาปลูกป่า เขาอนุรักษ์ป่าพี่น้อง ป่ามันสดชื่นแก้โลกร้อนเนาะ มันเขียวชอุ่ม มันอุดมสมบูรณ์พี่น้อง เนี่ย มันก็เลยเป็นที่ว่า ยามฝนมันฝนก็ตก ยามหนาวก็หนาว แต่ว่าอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะซุมื้อนี้ มื้อนี้พี่น้อง ข่อยว่าคันข่อยเก็บไปเรื่อยๆ ข่อยได้เต็มถุง คืองวดก่อนบักหลายอีกละ แต่ว่างวดนี้เอาไปให้พี่น้องกินสดๆ ข่อยต้องนัดเพิ่น เพราะว่าไกลเติบอยู่เด้ หม่องวัดน่ะพี่น้อง ข่อยขับรถไป ไกลเติบ ต้องนัดเพิ่นอยู่ร้านใดร้านหนึ่ง มาเอา ถ้าเพิ่นอยากกินสด ไว้ ก็ต้องนัดเพิ่นมื้ออื่น บรรยากาศพี่น้อง หมุนป่า ฟังเสียงนกพี่น้อง ไปนะนกในป่า ไอ้ต้นเดือนนี้มันบ่ออกเลย มันออกแต่ต้นซูโฮเขาเอิ้น ข่อยย่างอ้อมมาทางนี้ ข่อยบ่ย่างอ้อมไปทางนั้นกล้องพี่น้อง บ่มีหม่องนี้ มีบ่นั่น มันสิ ต้นเป็นก็ได้ ต้นตายก็ ต้นเป็นก็ได้ ต้นเป็นก็เกิด ต้นหยังก็เกิด สองแบบ พุ้นน่ะพี่น้อง ย่างอ้อมไป ตรงนี้ โอ้ ต้นหอบต้นนี้แม่ หอบกำลังงามพี่น้อง หอบเขียวในป่า ปื๊ด พี่น้อง มานี่ มานี่ พุ้นน่ะ งามเนาะพี่น้องเนาะ เก็บ โอ้ กับแกะ หญ้าตีนกับแกะ ลอดไปนี่ เอ้า ต้นนี้คือต้นผักหุ่มแท้พี่น้อง มันผักหุ่มป่าติ นี่ผักหุ่มป่า ผักหุ่มเนาะ คือผักหุ่มดมเบิ่งก่อน บ่มีกิน บ่กินดอกบ่เคยกิน อ่อนๆพี่น้องกำลังสิออก น้อยๆอ่อนๆ นี่ มึงอันนี้ยอนหอบยอนหอบคือต้นอีกุยขึ้นองุ่นป้านี่เนาะ เขาไปเฮ็ดเบียร์เนาะ กลุบๆไปเฮ็ดเบียร์ นกเขา นกเขาขันในป่า นกเขาฝรั่งเศสขันดีดีคือกัน กุกกูกูกุกพะนะ ขันคือเสียงคือกันกับบ้านเฮาอยู่ กุกกูกุก โอ้ยมีแห้งไงโอ้ยแดดมาแล้วขอบคุณแดดเด้อ ว้ายแดดมาแล้วพี่น้องมีแห้งมีแห้ง มีแห้งแดด ข่อยเห็นคนย่างไก่ว่ามันเขาเจ้าของกล่องเต พี่น้องเมื่อนี่ โอ้ฝรั่งเฮ็ดซุ่ม มีเห็ดบ่ล่ะซุ่ม โอ้เอาใบไม้เบิ่งพี่น้องฝรั่งเฮ็ดซุ่ม เอาใบไม้มาปูนอนซุ่มหยังล่ะฮะ ซุ่มผู้สาวผู้บ่าวบ่นี่ <laughs> คือมีใบไม้มาปูนั่ง <laughs> โอ้ซุ่มซุ่มพี่น้องเบิ่งนี่ ซุ่มบ้านเฮา ก็เห็นฝรั่งกายไปบางหัน ว่าแม่นฝรั่งที่ว่าเอากล่องไว้ติ แนมมึงข่อยอยู่เด้ใส่แว่นตาดำออกมาตั้งหลักก่อนเขาไม่พี่น้องมื้อนี้ กำลังสิออก เพื่อนนะ ป่ะเก็บเก็บ มาตั้งหลักแล้วสวนนี่แล้วก็ไปสวนไม้ เห็ดหูหนู ลุยคักข่อยก็ได้เนาะมักว่าพี่น้องมันมีมันรุ่นนี้รุ่นแปรแปรไอแลดมั้งนี่ ออกใหม่ๆนี่ รุ่นนี้ก็แซ่บเลยนี่รุ่นแปรแบนแพรแว่นี่ มันบ่ได้หุบเขาอันนี้รุ่นบาน มันคือบานบานแพรแว่หันหน้าหาเฮานี่ น้อยๆไปเล่มโดนเติบอยู่แต่ว่าหันแซ่บเพราะเป็นหยังได้น้อยๆจังซี่ ได้หลายเติบเด้พี่น้องหลายอีหลีนี่เด้นี่นะกินลงไป ลุยต่อลุยต่อ ต้นบกบกฝรั่งเนี่ยหน่วยบกบกฝรั่งพี่น้อง บักนัวบักวอนัดเนาะเขาปลูกไว้น้ำปลาในมันโลนกับขึ้นเองกับมีพี่น้องมันคือบักบกบ้านเฮาเลยเด้แต่เขาบ่ปั๊มเด้ เขาบ่เอามันลงเขาจงไว้คนกับมาเก็บกินพี่น้องบ่นี่ยังไงค่อยสิเอาได้ ปื้อเจ้าคืออยู่สูงเถหูหนู ป๊าดพุ่นน่ะพี่น้อง สูงแท้ ปาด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 แดดส่องบ่เห็นบ่ พุ่นน่ะพี่น้องอยู่สูงสูงสูง ได้สิเอาได้ ปื๊ดพุ่นน่ะพี่น้อง บักหลายเลยต้องปีนเบิ่งเบิ่งป่าหกปานใดพี่น้อง เบิ่งนี่ เบิ่งตีนกับแก่ ตำแย่ เอาข่อยตั้งรักข่อยสิเอาปีนเอาเนาะพี่น้องเนาะ สูงคักหนูพี่น้องสูงสูงพุ่นน่ะ ป๊าดจังไดสิเอาได้เนาะบัดนี้ กองเก่าติ สูงคักสูงแน่พุ่นน่ะ เฮ้ย